จับมือในถุง โอเคหันไปข้างๆแพนไปค่อยๆค่อยๆแพนไปเออ แพนไปนู่น มาทางนี้ แพนกลับมาทางนี้ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะฮะกับช่อง OVERGAME TATTOO นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไป พักผ่อนที่น้ำตกกันนะครับ ส่วนจะเป็นน้ำตกที่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราว้าไปที่นั่นกันเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับผมที่น้ำตกวังเณรนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในแล้วนะครับทุกคน ส่วนบรรยากาศนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นนะฮะ เสียง ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเสียงไม่ค่อยชัดยังไงก็ขออภัยนะฮะ ตอนนี้อยู่นั่งนั่งข้างน้ำเลยนะครับผม บรรยากาศดีมากครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังรออาหารนะครับผมสั่งอาหารไปแล้ว มาถึงก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายสามแล้วนะครับทุกคน กับบรรยากาศก็เย็นๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะฮะ
ตอนนี้กับข้าวก็มาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างฮะ ไก่ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับทุกคน เรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะ ไก่ชิ้นใหญ่เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมดูยำนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอตัวทาน อาหารก่อนนะครับผม ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำมีคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน
จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับผม ก็ถ้าหากใครชอบคลิปแนวนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Summer.